เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับต้นมีกระดับ ครับใครที่เปิดหน้าจอนะครับในช่วงเวลา เจอครับความที่เรียกว่าแดงเถือก คอยนะครับร่วงถึง5นะครับผม Ethereum ร่วง 13,000 นะครับ ก็BNB ครับXRP BNB BUSD หลุด peg นะครับผมคนเลยนะ โอกาสทำให้ BNB ร่วงลงไปด้วย Cardano ร่วงนะครับผม Solana ก็ร่วงลงนะ คือตอนนี้เนี่ยทุกๆครับผมแม้แต่เหรียญ Shiba inu ครับผม ตอนนี้ แบบไหนแล้ว เหรียญหายจากตลาดแล้วเนี่ย ชิบะร่วงไป17แล้วนะฮะตอนนี้เหลือ05ตัวแล้วนะครับนั่นหมายความว่า คนเริ่มเทขายหนักแล้วนะ อย่างที่เราเห็นนะเราเห็น ได้นะครับผม นะครับผมที่ จะร่วงหลุดแบบหนักๆครับผมเราคาดการไว้ตอนแรกเนี่ยเราคาดการไว้บานจนเกินไปนะครับ ตอนนี้เราต้องมาคาดการณ์กันใหม่นะ เราสามารถที่ประเมินกันคร่าวๆได้นะครับว่าโอกาสที่ ก่อนจะสิ้นปี อาจจะถึง10นะครับผม เลี่ยมนะครับผมโอกาสจะถึง เลข3ตัวนะครับผมซึ่ง ว่าน่าจะแตะอยู่800นะครับโดยประมาณนะจากที่ผมฝันมานะครับผม Solana นะครับผม น่าจะไปถึง เลขหลักเดียวนะฮะ ว่า อาจจะ ต่ำสุด3นะครับผมให้มากสุดก็ได้10นะโดยประมาณนะครับ BNB เคยไปถึงจุดต่ำสุดนะฮะถ้าจะกลับไปก็อาจจะเป็นเลข2หลักนะครับผมที่จะถึง ถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ไหมนะครับผม บอกว่าเกิดได้นะตอนนี้ หลายๆ ส่วนนะครับผมหลายๆกองทุนครับผม การพูดถึงครับผมแล้วก็ Cardano ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ โอเคนะฮะเราจะพูด อาจจะเหลือศูนย์แบบศูนย์จริงๆนะครับผมแบบสมบูรณ์เลยนะครับผม ซึ่งต้องเป็น มาเตือน Dogecoin นะครับผมอะไรผมก็ อาจร่วงอีกเยอะนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่ ในส่วนของกองทุนนะฮะเริ่มมีการเทขายมานะครับจากอารามันดานะครับผมเทขาย ETH มานะ ก็หลายๆส่วนมีการเทขาย BTC มาเหมือนกัน ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะหลายๆตัวนะครับอย่าง Solana ที่มีกองทุนต่างนะครับมีเทขายแน่นอนนะฮะ BNB ก็คงจะมีการเทขายบางส่วนออกมาเหมือนกันนะครับผม ADA นั่นก็ไม่ต้องห่วงนะฮะใช้ ในส่วน Ethereum Solana ADA ได้เนี่ย มีกองทุนหนุนหลังพอสมควรนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสเทขายนะครับให้มันมีค่าศูนย์สัมพัทธ์เกิดขึ้นครับผมซึ่งอันนี้คือประเมินแบบเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเลวร้ายได้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับระมัดระวังในการลงทุนให้ดีนะฮะจะบอกว่าจะ short long ยาวนะครับผม นั้นต้องบอกนะครับผมว่า ไม้ short เป็น อาจจะมีได้นะครับผมบอกเลยว่าอย่าเสี่ยงเพราะว่าบางทีมัน โตขึ้นมานะครับ เรื่องพวกนี้นะมันเป็นการล้างช็อตอยู่แล้วนะ หลายๆฝ่ายที่มีประโยชน์และได้ผลประโยชน์ ทำกันมาครับ ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับผมตลาดช่วงเวลานี้เป็นตลาดแดงเถือกครับผมถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามนะชอบเหรียญไหนก็ตามนะผม ว่าเหรียญไหนมี ที่ดีกับคุณนะ พยายาม recheck ข่าวซ้ำๆอีกครั้งนะครับผมและอย่าประมาทเด็ดขาดนะเพราะว่าแม้แต่ตอนนี้นะครับผมระดับ หลักนะครับผม10แรกนะก็มีอาการเขว ก็มีอาการ แกว่งพอสมควรเลยนะใช้คำนี้นะครับผม ใครก็ตามนะครับผมที่จะเริ่มลงทุน ไม่ต้องรีบ หาตลาดครับอ่านหนังสือเติมนะครับ ว่าทุกคน ทำได้นะครับผมและมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ก็ณช่วงเวลาสั้นๆนี้ผมก็น่าจะบอกรายละเอียดทั้ง น้อยแล้วนะครับน่ามีปัญหาอะไรแปลกๆนะครับ ไม่อยากให้ กังวลจนเกินเหตุผมในตลาดคริปโตนะครับเพราะว่าคริปโตมันจะหายไปแบบสาบสูญเลยไหมผมมองว่าคงไม่หายหรอกครับผมแต่มันคงจะมีเรียกว่า ความหฤโหดของตลาดที่หนักกว่านี้นะหนักมากๆนะใครถือเหรียญแปลกๆไว้อย่างผมนะครับผมตอนนี้ผมก็ manage เหรียญแปลกๆพอสมควรแล้วนะครับผมบางอันที่ ซื้อเพิ่มแล้วก็หยุดซื้อนะครับผมบางอันที่ ไม่ได้ซื้อก็ พยายาม บอกตัวเองไว้นะครับผมว่าเหรียญใหม่ๆตอนนี้ไม่มีเหรียญไหนน่าสนใจเพียงพอนะครับก็ไปซื้อโดยที่ ตัวเราเองนะ เป็นพิเศษนะครับเหรียญนี้ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับผมแต่ก็ ทยอยนะครับสะสมนะไม่ใช่ รีบเร่งซื้อนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังตัวเองครับผมในช่วงเวลานี้ตลาดมันโหดมากนะฮะ เป็นห่วงนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วเราจะทำเรื่องดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ครับสวัสดีครับ